สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ใครๆก็เข้าครัวนะคะ จะแนะนำเมนู ลูกชิ้นกุ้งผัดผักกวางตุ้งไต้หวันค่ะ โดยดั้งเดิมเนี่ย เราจะใช้ผักโสภณนะคะ แต่เนื่องจากผักกวางตุ้งไต้หวันเนี่ยเราจะสามารถหาได้ง่ายกว่านะคะ วันนี้เลยขอเปลี่ยนมาใช้เป็นผักกวางตุ้งไต้หวันแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เครื่องปรุงและส่วนผสมกันดีกว่าค่ะ มาดูส่วนผสมกันนะคะ ลูกชิ้นกุ้งค่ะ สามารถหาได้ทั่วไปนะคะ ผักกวางตุ้งไต้หวันค่ะ กระเทียมบุบค่ะ น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำมันพืช แป้งข้าวโพดค่ะ ผสมน้ำนะคะ พริกไทยป่นค่ะ น้ำซุปค่ะ สำหรับอัตราส่วนเนี่ยสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูวิธีการทำ ลูกชิ้นกุ้ง ผัดผักกวางตุ้งไต้หวันนะคะ ตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ ใส่กระเทียมที่เตรียมไว้นะคะ พอกระเทียมเริ่มหอมเนี่ยนะคะ เราจะใส่น้ำซุปลงไป ค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วย ซอสหอยนางรมค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ พริกไทยค่ะ ตอนนี้เราจะได้กลิ่นหอมของกระเทียมและพริกไทยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ลูกชิ้นกุ้งค่ะ ที่เราเตรียมไว้ พยายามคนให้ทั่วๆนะคะ ค่ะแล้วในช่วงที่ลูกชิ้นกุ้งกำลังจะสุกเนี่ยนะคะ เราจะเอาแป้ง ข้าวโพดนะคะ ละลายน้ำ สำคัญตรงที่ว่า ต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะไม่งั้นแป้งจะคืนตัวนะคะ ต้องคนทันทีค่ะ แล้วใส่ผักโสภณลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ ตอนนี้ผัก ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกชิ้นกุ้งผัดผักกวางตุ้งไต้หวันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เมนูสุขภาพ ที่ น่าลิ้มลองค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรา ที่ Food Travel TV ควงตะหลิวกินทั่วไทยไปกับ Food Travel TV สวัสดีค่ะ